สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอ เสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ห้า พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ พระราชหัตถเลขา เรื่องเสด็จประพาสลำน้ำมะขามเฒ่า เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับที่หนึ่ง ความต่อไปว่า เวลาที่ไปนี้มีแต่ลาวสี่คนกับผู้ใหญ่สามคน นอกนั้นลงไปอยู่ที่วัดเขาบวชนาค ซึ่งยังเหลือคนอยู่ เพราะเหตุที่กำลังทำธรรมาสน์จะมีมหาชาติเทศซ้อน แต่ยังมีความปรารถนาเป็นอันมากที่จะเห็นฟ้า และบอกให้อนุโมทนาในเรื่องที่ได้ออกเงินหล่อรูปฟ้า พรรณนาถึงบุญคุณของฟ้าที่มีแก่ราษฎรเป็นอันมาก และการที่ได้ออกเงินหล่อรูปท่านไว้ คงจะได้บุญมาก และจะมีความจำเริญแก่ตัว ความปรารถนามีอย่างเดียวแต่จะใคร่เห็นตัวฟ้า กรมหลวงดำรงเห็นบ่นคร่ำครวญนัก จึงชี้ตัวฟ้าให้เป็นที่ชื่นชมยินดี ต้องไปหาธูปมาบูชา และรับพาเด็กมารับเสมา คุยเอ็ดว่าดีกว่าพวกที่ลงไปถึงเขาบวชนาค เพราะเหตุที่ตัวมุ่งหมายจะทำบุญ กุศลส่งให้ฟ้าขึ้นมาถึงที่ได้เห็นสมประสงค์ ได้แจกเงินพระและให้เงินสำหรับซื้อไม้ยัดแพต่างหากอีก เจ็ดสิบบาทและล่องกลับลงมาจอดที่หน้าวัดเขา ซึ่งราษฎรมาประชุมกันอยู่ที่นั้น น้ำท่วมสะพานหมด ไม่มีที่จะยืน ต้องจอดเรืออยู่ แต่ราษฎรแข่งเรือกันสนุกสนานมาก การแข่งเรือที่นี้มาแต่เช้า แข่งเรือกันทอดหนึ่ง แล้วขึ้นไหว้พระทักษิณ แล้วกลับลงมาแข่งเรืออีกทอดหนึ่ง ค่อยๆโรยกันไปตามบ้านไกลบ้านใกล้ พวกที่ทวนน้ำก็ไปก่อนพวกที่ตามน้ำไปทีหลัง ไม่มีเรืออยู่เกินบ่ายสามโมง แม่น้ำเชียงไกรนี้ เป็นทางซึ่งไปขึ้นแม่ยม ไปสุโขทัย สวรรคโลกได้ ในพงศาวดารว่าเสด็จไปตีเชียงไกร เชียงกราน คงเป็นทางลำน้ำนี้ แต่เมืองจะอยู่แห่งใด ถามยังไม่ได้ความ เพราะผู้ที่อยู่ในที่นี้เป็นคนมาจากที่อื่น ได้ความแต่ว่า ถ้าจะไปบางคลานอำเภอเมืองพิจิตรคงจะถึงในเวลาพลบค่ำได้ทำคำสั่งเรื่องที่จะตรวจสอบแม่น้ำเก่าซึ่งเธอคงจะได้รับฉบับหนึ่งต่างหาก เวลาบ่ายได้ขึ้นบกหน้าที่ว่าการน้ำลดลงไปมากจนเป็นแผ่นดินไปลงเรือพายหลังที่ว่าการเพราะเป็นที่ลุ่มลึกมากตัดไปในทุ่งข้าวในเชิงเทินเมืองในเมืองเป็นที่ดอนแต่มีสายน้ำหักแทงเข้าไปตามหนทางไหลเชี่ยวเป็นแก่งเชิงเทินเมืองนี้ตั้งอยู่หลังวัดโพยังมีดินอยู่สูงสูงมากไปออกตลาดทางวัดโพในถนนท้องตลาดน้ำท่วมเรือครุฑเดินได้การขายของใช้ยกพื้นตั้งขึ้นบนพื้นเดิมแต่ที่ยกขึ้นไปไม่ได้เช่นตู้กระจกสูงสูงปล่อยให้แช่อยู่ในน้ำตั้งแต่ท่วมมาประมาณสักสิบห้าวันแล้วเขาว่าน้ำเหมือนกับศกหนึ่งร้อยยี่สิบสองเคยท่วมเท่านี้ขากลับล่องลงมาทางข้างนอก ฝนตั้งแต่ไม่ตกไม่สู้ร้อนและไม่มียุงอีกด้วย พระบรมนามาภิไธยสยามิน พระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้สำรวจลำน้ำเก่า วันพฤหัสบดีที่สิบห้าตุลาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประพาสลำน้ำมะขามเฒ่าประทับอยู่หน้าที่ว่าการมณฑลนครสวรรค์ทรงพระราชดำริว่า จดหมายเหตุการณ์ในพระราชอาณาจักรกรุงสยามนี้มีข้อความซึ่งกล่าวถึงเมืองและตำบลอันไม่มีปรากฏว่าอยู่แห่งใด เช่นเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปตีเชียงไกรเชียงกรานนั้นอย่างหนึ่งตำบลซึ่งแลเห็นปรากฏว่าเป็นมหานครใหญ่ แต่ดอนเขินรกร้างไม่เห็นมีท่าทางที่จะเป็นเมืองใหญ่ได้ เช่นพระปฐมเจดีย์เมืองนครชัยศรีเป็นตัวอย่างเมืองซึ่งเมื่อสี่สิบสามปีมานี้เรือพระที่นั่งกลไฟอัครราชวรเดชขึ้นไปจอดได้หน้าเมือง ได้เสด็จพระราชดำเนินตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไปในเรือพระที่นั่งเดี๋ยวนี้ขึ้นไปอยู่ในดอนไม่มีทางเรือที่จะขึ้นไปถึงได้เช่นนี้เป็นตัวอย่าง ได้ทรงพระราชดำริเห็นมานานแล้วว่าจดหมายเหตุการณ์ของเราไม่มีแห่งใดได้เอาใจใส่ในเรื่องน้ำเปลี่ยนสายจดหมายลงไว้อย่างไรคนภายหลังก็จะคิดค้นหาลู่ทางให้เหมือนอย่างที่ได้จดหมายลงไว้แต่ก่อน เมื่อค้นไปไม่เห็นจริงก็ไม่เชื่อเรื่องที่เล่านั้น ก็ไม่เป็นที่พอใจที่จะพิจารณาต่อไปอีกฝ่ายหนึ่งนั้นย่อมปรากฏรู้อยู่ด้วยกันโดยมากว่ามีลำน้ำเก่าลำน้ำด้วนอยู่เป็นหลายแห่งแต่ก็ไม่มีผู้ใดพิจารณาให้เป็นหลักฐานว่าลำน้ำนั้น เดิมอย่างไรจึงเป็นลำน้ำใหญ่ด้วนเขินไปด้วยเหตุไรเมื่อครั้งใด เพราะเหตุที่ไม่ได้พิจารณาลำน้ำสอบกับท้องเรื่องจดหมายโบราณพงศาวดาร หรือจดหมายเหตุจึงได้สาบสูญลืมและเลือนไปเสียเป็นอันมาก ได้รับสั่งเตือนพระยาโบราณบุรานุรักษ์ให้สืบสวนเรื่องนี้มานานแล้วบัดนี้ทรงพระราชดำริว่าถ้าลำพังข้าหลวงเทศาภิบาลหรือผู้ว่าราชการเมืองเฉพาะมณฑลจะสอบสวนคงจะเนิ่นช้าและบางทีจะไม่สำเร็จเป็นประโยชน์ได้จึงทรงพระราชดำริว่าพระยาศรีสหเทพเป็นผู้เข้าใจชำนาญในการแผนที่ควรจะให้เป็นผู้ทำแผนที่แม่น้ำเก่าและใหม่ เป็นหน้าที่สำหรับรวมการสอบสวนอยู่แห่งหนึ่ง ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมกุฎราชกุมารซึ่งปรากฏว่า เคยเอาพระทัยใส่สอบสวนมาแล้วในมณฑลซึ่งเป็นอาณาจักรเฉลียง และพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์ ข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลปราจีนพระยาสุนทรบุรีข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรี พระยาโบราณบุรานุรักษ์ข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่าพระยาอมรินทฤชัยข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลนครสวรรค์พระยาอุทัยมนตรีข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลกพระยาเทพาธิบดีข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลเพชรบูรณ์พระวิเชียรปราการผู้ว่าราชการเมืองกำแพงเพชรซึ่งเป็นผู้เอาใจใส่สอบสวนอยู่ก่อนแล้วให้ต่างมณฑลต่างสอบสวนลำแม่น้ำเก่าและตำบลอันมีชื่อเสียงปรากฏซึ่งตั้งอยู่ในลำน้ำนั้น ได้ความประการใดให้แจ้งไปยังพระยาศรีสหเทพจะได้พิเคราะห์สอบสวนกับสายน้ำซึ่งมีอยู่ในแผนที่ให้เห็นว่าสายน้ำเดิมจะเป็นอย่างไรเปลี่ยนแปลงตื้นตันด้วยน้ำมาร่วมกันและขาดกันอย่างไรจะเป็นประโยชน์แก่ทางความรู้เรื่องราวในพระราชอาณาจักรเป็นอันมาก การที่จะควรสืบสวนอย่างไรให้กรมหลวงดำรงราชานุภาพเป็นผู้แนะนำข้าหลวงเทศาภิบาลทั้งปวงให้เข้าใจตามความที่คิดเห็น ตัวอย่างเช่นลำน้ำมะขามเฒ่าทรงพระราชดำริว่าคงจะติดต่อขึ้นไปถึงลำน้ำสแกกรังมีที่ไปบรรจบกับแม่น้ำน้อยในที่แห่งใดแห่งหนึ่งล่องจากเมืองกำแพงเพชร อาจจะลงมาถึงเมืองอุทัยธานีไม่ถูกนครสวรรค์จากอุทัยธานีลงมาไม่ถูกเมืองพยุหคีรีเมืองมโนรมและชัยนาท แต่อาจจะมาถูกเมืองสันเมืองสิงห์เก่าจนถึงวิเศษชัยชาญทางหนึ่งลงมาถูกสุพรรณทางหนึ่งดังนี้เป็นต้น หรืออย่างเมืองพิจิตรขึ้นทางปากน้ำเกยชัยซึ่งเพิ่งจะตื้นใหม่ปรากฏเห็นอยู่ง่ายๆ เอาตัวอย่างเช่นนี้ตั้งเป็นเกณฑ์ที่จะค้นหาท่าทางต่อไปพระบรมราชโองการดำรัสสั่งวันที่สิบห้าตุลาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ฉบับที่สองเมืองสุพรรณบุรีวันที่ยี่สิบตุลาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงมกุฎราชกุมาร ด้วยได้รับหนังสือเมื่อล่องจากอำเภอศรีประจันลงมาที่นี่เป็นฉบับแรกได้ร่างจดหมายที่จะบอกระยะทางไว้จึงเลยตอบรับหนังสือด้วยจดหมายรายทางดังนี้ วันที่สิบหกตุลาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้เรือครุฑเหินเห็ดเกิดเหตุหมุนไม่ไป เมื่อได้แล่นถึงสามชั่วโมงแล้วหยุดอยู่ชั่วโมงหนึ่งนึกสงสัยว่าจะเป็นด้วยหยอดน้ำมันในสูบไม่พอร้อนจัดเหล็กจะติดกันหรือได้ให้ระพี ระพีในที่นี้หมายถึงพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์คือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะคะ ตรวจจับเหตุไม่ได้หรือออกดูทั้งหมดก็ไม่มีสิ่งใดเลยไปได้ความแต่ว่าชาร์ฟที่ข้างเรือฝืดไปเพราะเหตุที่ต้องรื้อออกหมดและคุมเข้าใหม่จึงกินเวลาตลอดรุ่งได้ออกเรือต่อสามโมงเช้า ล่องลงมากลางทางประมาณสักชั่วโมงเศษจากติดอีกแต่คราวนี้รู้เข้าเงื่อนเปิดท้องเรือขึ้นหยอดไขพอหายร้อนแล้วก็แล่นได้เป็นปกติ วันนี้โปรแกรมเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ เกี่ยวแก่เรื่องที่จะตรวจแม่น้ำเก่าได้ความว่ามีอยู่ตอนหนึ่งในย่านมัดซีจึงได้ให้มาถางไม้รกพอเรือเข้าไปได้หยุดเรือไฟไว้ที่ริมแม่น้ำมีเรือยาวและเรือต่างๆราษฎรเป็นอันมากมาคอยรับ เข้าลากเรือเก้ากึ่ง พยายามเข้าในคลองน้ำทรงเป็นคลองแคบเล็ก พอระครือเข้าไปอยู่ข้างจะคดแต่ครั้นเมื่อเข้าไปถึงที่สุดคลองตกแม่น้ำเรียกว่าน้ำพระทรงหน้าตาเหมือนกับแม่น้ำใหญ่ไม่ผิดเลย แรกหลุดเข้าไปนึกว่าไปเกินลำแม่น้ำด้วนกลับมาออกแม่น้ำใหญ่เสียแล้วแต่ครั้นเมื่อพิจารณาดูก็ไม่ใช่ไปในลำน้ำนั้นประมาณกึ่งทางถึงวัดซึ่งกรรมการไม่ควรจะถามชื่อแต่หลงถามชื่อก็ได้ความว่าวัดน้ำทรงไม่มีอุโบสถมีแต่ศาลากุฏิและแพ เป็นวัดซึ่งมีวัดเดียวในย่านนั้นมีพระสงฆ์อยู่สองรูปเป็นปีที่มีพระน้อยอย่างมากก็พอรับกฐินได้ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังเสด็จประพาสต้น ในช่วงเวลาของใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นะคะเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ